เรื่องผิวเนี่ยไม่สดใสก็คือหน้าตาเนี่ยค่อนข้าง
ออกจะหมองคล้ำ
แล้วก็เรื่องการถ่ายต้องเบ่งค่ะ พอได้ลองเพอร์พีชเนี่ยหน้าตาเนี่ยคือมันสดใสออร่าออก คือมันไม่ไม่ต้องนั่งเบ่งเหมือนเดิมแล้วอ่ะอืมก็คือตื่นเช้ามาก็ออกได้เลยสบายชีวิตดีค่ะ
เป็นคนที่แบบขับถ่ายยากมากประมาณ สาม วันถึงถ่าย ทั้งที่แบบพยายามกินผักแล้วแต่ว่าไม่ถ่ายเลย แต่กินตัวเนี้ยเรียกได้ว่าพอกินกลางคืนตอนเช้าออกเลยเช้าแบนราบจริงๆ ก็เลยทำให้ขาดไม่ได้เลยตัวนี้ค่ะ
ของมี่ก็คือเป็นคุณแม่หลังคลอดนะคะ น้ำหนักนะคะ ส่วนเกินต่างๆ เรื่องริดสีดวงด้วย เกินมา สิบห้า กิโล ตอนนี้นะคะจาก หกสิบแปด หลังคลอด ลดลงมาเหลือ ห้าสิบสาม คือบอกเลยว่าตัวช่วยตัวไหนก็เอาเอาไม่ลงอะค่ะ พอมาเจอตัวเพอร์พีชคือตอบโจทย์มากๆจริงๆ
ก็ด้วยความที่เมย์อะค่ะ เป็นคนที่แบบทานเยอะมากก็เลยจะต้องหาตัวช่วย เพราะว่าแบบเวลาที่เราทานเยอะอะสิ่งที่มันเอฟเฟกต์กลับมาก็คือน้ำหนัก แล้วก็หน้าท้อง เพราะว่าเมย์อะคือเป็นคุณแม่หลังคลอด น้ำหนักเมย์อะ peak สุดอะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบหก ตอนนี้คือเหลือ ยี่สิบสามจุดห้า เอส เอส นะคะ คือล่าสุดตอนนี้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า ลงมาประมาณ สิบ กว่ากิโลเลย
คือก่อนหน้านี้อะค่ะ หนูเป็นคนที่แบบทำงานออนไลน์ แล้วก็อยู่กับบ้าน กินกับนอน กินกับนอนเลยใช้ชีวิตแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยได้ไปออกกำลังกาย ติดว่าขี้เกียจแหละ ทีนี้ค่ะ พอนานวันเข้าอะเนาะมีหน้าท้องอะหน้าท้องแล้วก็น้ำหนักก็คือแบบขึ้นพรวดพราดเลย มันจะค่อยๆขึ้นแบบเราไม่รู้สึกตัวค่ะ เพราะเราไม่ค่อยได้ชั่ง มันต้องมาเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้ว เพราะไม่งั้นเนี่ยพอเราปล่อยตัวเองไปเรื่อยๆอะค่ะ มันมันอาจจะกู้ยาก มาเจอตัวเพอร์พีทตัวนี้ค่ะ ก็เลยแบบเฮ้ยรีวิวแบบดีมาก รู้สึกว่ามันไม่ใช่ยาลดน้ำหนักอะค่ะ
ตั้งแต่ซองแรกนะคะ โล่งพุงมาก กวาดออกเกลี้ยงหมดเลยค่ะ พอตื่นมาตอนเช้านี่คือพลักพลักพลักถล่มทลายซองแรกก็คือรู้เรื่องแล้ว แล้วถ้ากินต่อเนื่องนะพุงยุบเลยค่ะ แค่สามวันเอาเอาพุงย้วยๆออกเลย
รู้สึกว่าทานง่ายนะคะหนึ่งรสชาติเลยเนาะก็คือทานง่ายมากๆ ตัวนี้มันจะเป็นไฟเบอร์น้ำใสพอหลังทานเนี่ยเราก็คือแบบนับคำนวณเวลาได้เลย หกถึงแปด ชั่วโมงคือขับถ่ายเลย ก็คือเห็นผลซองแรกเลยค่ะ เท่าที่ดูมาคือเห็นผลทุกรายนะคะ ยังไม่มีแบบว่าใครแบบบ่นว่ากินไปแล้วขับถ่ายไม่ออกหรือปวดบิดท้องอะไรอย่างเงี้ยไม่มีปัญหานี้เลยค่ะ
ซองแรกนะคะแบบอื้อหือมันแบบพุงยุบเลยอะพอเวลาเข้าห้องน้ำอะค่ะ ตื่นเช้านะ แบบพรั่งพรูมากอุ้ยอร่อยมากค่ะ มันเหมือนเรากินน้ำพันน้ำผลไม้อย่างนั้นเลย
ผิวเราอะค่ะ ปกติเราเป็นคนผิวผิวคล้ำอะแต่พอกินตัวนี้ค่ะ รู้สึกว่าผิวเราดีขึ้นกระจ่างขึ้น
สามีติดมาก เพราะว่าปกติต้องมีการสวนค่ะ ตอนหลังพอมาเจอเพอร์พีทเนี่ยก็คือถ่ายง่ายถ่ายสบายเราไม่ได้กินตลอดนะคะ กินแค่ปรับระบบการขับถ่ายแค่ช่วงนี้ด้วยเราก็กินเยอะเนาะเราเป็นคนสายกินอยู่แล้วค่ะเลยต้องมีตัวช่วยมันเราไม่ได้เกิดมาเพื่ออดค่ะ เราเกิดมาเพื่อกินแล้วก็มีความสุขค่ะ
ปลื้มมากเพราะว่าเราอ่ะไม่ได้อดอาหาร คือเราอ่ะเป็นคนที่แบบทานตะบี้ตะบัน แล้วเราอ่ะคือจะทานของเวลาแบบลูกทานอาหารเนี้ยก็จะทานของเหลือจากลูก แล้วคือตัวเนี้ยเป็นตัวช่วยที่ดีมากเลยค่ะ ทั้งช่วยเรื่องระบบขับถ่ายและเวลาที่เราทานอะไร คือก่อนเวลาที่ทานเยอะๆค่ะ เราจะมีหน้าท้อง พอเราทานเพอร์พีแล้วตอนเช้ามันออกเกลี้ยงออกทุกอย่าง
ยิ่งปังมาก แล้วเห็นพี่เอนะคะ ลดไป ยี่สิบ โลแล้ว
ประทับใจมาก คือเมื่อก่อนเห็นพี่เอแบบ คือตัวใหญ่มาก แล้วพี่เอกลายเป็นแบบเล็กลง
ตอนแรกอะแอบรู้สึกว้าวมากกว่าหุยกินตัวเดียวกับเรา กินตัวเดียวกับเราก็ผอมเหมือนกัน
การการันตีมากเลยค่ะว่าสินค้าของเราคือ ระดับดาราซูเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งของเมืองไทยนะคะ มาเป็นพรีเซนเตอร์
ก็อยากจะบอกคุณแม่หลังคลอดว่าตัวเพอร์พีตัวนี้นะเอาหุ่นคุณกลับมาเหมือนก่อนคลอดได้แน่นอนค่ะ
เลยแนะนำทุกท่านเลย คนที่มีปัญหาคนที่ทานเยอะเหมือนเมย์นะคะ คนที่เป็นคุณแม่หลังคลอด แล้วก็คนที่มีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายเพอร์พีไฟเบอร์ช่วยได้จริงๆค่ะ
คุณไม่ต้องกังวลเลย ไม่ต้องแบบไม่ต้องคิดว่าจะลดไหมจะดีไหมเพราะสุดท้ายแล้วการมีตัวช่วยมันก็ดีกว่าไม่มีอยู่แล้ว มันดีกว่าเราไม่มีอะไรเลยอะพอมาเจอเจ้าเพอร์พีตัวนี้ค่ะมันลงดีลงง่ายมาก สิบหก โลค่ะภาคภูมิใจมาก เราเลือกตัวช่วยไม่ผิด แล้วสองการที่เราตัดสินใจดูแลตัวเองวันนั้นมันส่งผลให้เราแบบหนึ่งมีความมั่นใจตัวเองสองส่งผลให้เรามีโอกาสด้านการงานต่างๆ คือเยอะแยะมาก